สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรกรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดาวก็พามาดูทุเรียนนะคะ วิธีการดูแลทุเรียนต้นที่แบบมันไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะดาวต้องขอฝากนะคะ ขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของดาวต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้ทำคลิป วิดีโอใหม่ๆ อยู่มาลองให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ดูกันสม่ำเสมอนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลต้นทุเรียนกันต่อนะคะ ต้นทุเรียนตรงนี้ที่ดาวได้ลงคลิปไป เมื่ออาทิตย์ก่อนเป็นทุเรียนที่แบบต้นแบบพังยับเยินมากนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยดาวได้ลงให้ดูไปนะคะ เป็นต้นทุเรียนต้นนี้เลยเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปของดาวอยู่คงจะจำกันได้นะคะ ว่าเป็นต้นทุเรียนที่แบบใบยับใบพังแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะพามาอัปเดตต่อนะคะ อัปเดตต่อเนื่องเลยหลังจากที่เราได้รักษาทางใบทางดินไปวันนั้นนะคะ วันนั้น ที่ดาวพามาดูก็อยู่ที่ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ 1 อาทิตย์กว่าๆนะคะ วันนี้เราก็มาดูกันต่อว่าหลังจากที่ดาวมารักษามาดูแลมาบำรุงดินวันนั้นบำรุงใบวันนั้นน่ะการเปลี่ยนแปลงของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็วันนี้นะคะเริ่มสร้างยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เริ่มสร้างยอดใหม่ขึ้นมา แตกยอดแดงๆแบบนี้นะคะ ส่วนใบเก่านะคะ ใบเก่าเราไม่ต้องไปสนใจแล้วนะคะ หลังจากที่ใบพรุนแบบนี้นะคะ ปล่อยให้หลุดร่วงไปนะคะ เมื่อใบหลุดร่วงไปยอดใหม่ที่สร้างมาก็จะสมบูรณ์ขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ ยอดใหม่ที่แตกขึ้นมานะคะ เริ่มที่จะออกมาแดงๆแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เราก็ยังไม่พอใจกับสิ่งที่เรามาดูแลนะคะ ก็ต้องดูแลต่อนะคะ เพราะว่า ยอดที่แตกมาจะแตกมาได้แค่ส่วนเดียวนะคะ ไม่แตกมาทั้งต้น ไม่แตกมาแบบแดงทั้งต้นนะคะ มันต้องแตกเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับที่ดาวให้ดูตอนแรกนะคะ ที่แบบไม่มียอดเลย ใบแบบพรุนหมดทั้งต้นนะคะ แต่กับวันนี้เปรียบเทียบกันนะวันนี้ดีกว่าเยอะเลยนะคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะคือเหมือนกับว่าต้นทุเรียนเนี่ยมันจะไม่รอดแล้วนะคะ เพราะว่ามัน เป็น เหมือนกับว่าดินเสื่อมสภาพนะคะ ก็คือดินอัดแน่นมาเป็นเชื้อราทางใบเต็มไปหมด เป็นจุดใบทะลุเต็มต้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชม ดูคลิปนี้แล้วลองไล่ลงไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปที่ดาวลงต้นทุเรียนตรงนี้แหละให้ชมนะคะ ก็จะสังเกตเอามาเปรียบเทียบกันว่า ต้นทุเรียนที่มันใบพังยับ วันนี้ดาวได้มารักษาต่อเนี่ยผลของการที่มาดูแลรักษาเนี่ยจะดีขึ้นได้ประมาณไหนนะคะ วันนี้ก็มารักษากันต่อเพราะว่าต้นทุเรียนเริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ หลังจากที่พังยับเยินนะคะ ก็คือแบบสีน้ำตาลอะใบเป็นแบบ แบบ เป็นเชื้อราหนักมากนะคะ ทั้งทางดินแล้วก็ทางใบเลยนะคะ ที่เป็นตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาแดงๆแบบนี้นะคะ แต่ยังแตกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แตกมาได้ประมาณนี้ก็ดีกว่าเก่าเยอะแยะนะคะ ต้องฟื้นฟูสัก1เดือนนะคะ ต้นทุเรียนประมาณนี้ ฟื้นฟูสักประมาณ1เดือน ต้นทุเรียนก็จะสมบูรณ์ขึ้น ยอดก็จะแตกเต็มต้นขึ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าทุเรียนของเราจะตายนะคะ ถ้าเป็นแบบใบพรุนแบบนี้เราก็ยัง ดูแลต่อให้สมบูรณ์ขึ้นมาได้นะคะ ดูแลดีๆนะคะ เขาก็จะสมบูรณ์เหมือนกับต้นทุเรียนต้นอื่นๆที่เราได้ลงปลูกไป ได้สมบูรณ์ได้เหมือนกับต้นทุเรียนที่เราดูแลเขาอยู่สม่ำเสมอนะคะ ตรงนี้จุดนี้นะคะ เป็นต้นทุเรียนปีกทั้งหมดเลยนะคะ เป็นต้นปีกแบบนี้นะคะ ที่เราเอามาปลูกทิ้งไว้นะคะ ปลูกทิ้งไว้ก็คือเอามาปลูกไว้เพื่อดาวให้คนนานเอามาปลูกอยู่ที่ระยะห่างออกมานิดนึงเพื่อที่จะเอาไว้ทำคลิปนะคะ เอาไว้ลงคลิปมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูว่าวิธีการรักษาต้นทุเรียนแบบนี้จะรักษาอย่างไร ต้นทุเรียนที่มันแบบไม่สมบูรณ์ ต้นทุเรียนที่มันแบบ เป็นเชื้อราเชื้อโรคแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะได้มาถ่ายลงคลิปว่าวิธีรักษาต้นทุเรียนแบบนี้รักษาอย่างไร แล้วก็จะถ่ายต้นทุเรียนที่สมบูรณ์ว่าเนี่ยต้นทุเรียนสมบูรณ์แบบนี้เราจะดูแลอย่างไรต่อให้มันเติบโตได้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะได้มาดูกันหลากหลายนะคะ เพราะว่าต้นทุเรียนที่เพื่อนๆท่านผู้ชมปลูกไปเชื่อว่าหลายๆท่านก็ปลูกทุเรียนได้สมบูรณ์หลายๆท่านก็ปลูกทุเรียนได้ต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์มีปัญหาอยู่เยอะนะคะ เราก็จะลงคลิปให้ดูหลากหลายนะคะ วันนี้ก็มารักษากันต่อเลยนะคะ มาดูแลบำรุงดินต่อนะคะ วันนั้นที่ดาวรักษาทางใบแล้วก็ทางดินไปทั้งหมดคู่กัน วันนี้ก็มารักษาทางดินต่อนะคะ เมื่อเป็นแบบนี้นะคะ ดินเราก็ยังต้องบำรุงการอัดแน่นของดินให้อยู่ปัญหาก็คือเกิดเชื้อราทางดินนะคะ แบบนี้เชื้อราทางดินแล้วทำให้ใบเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ใบแบบพังหมดนะคะ เชื้อราทางใบด้วย เป็นทั้งทางใบเป็นทั้งทางดินรวมกันทั้งหมดเลย วันนั้นที่เรามารักษาด้วยการให้ปุ๋ยฮิวมิก ปุ๋ยฮิวมิกนะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงรากลดการอัดแน่นของดินนะคะ ลดค่า pH ในดิน รักษาเชื้อราทางรากนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างไส้เดือนในดินด้วยนะคะ ปุ๋ยฟีเซอร์นะคะ เป็นปุ๋ยที่รักษาเชื้อราทางใบ เป็นปุ๋ยบำรุงใบช่วยสร้างยอดนะคะ ช่วยสร้างยอดใหม่ๆ ให้แตกขึ้นมาสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ เนี่ยหลังจากที่ดาวรักษาไปก็ได้ขึ้นมาประมาณนี้ วันนี้ก็จะมารักษาต่อนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมสม่ำเสมอก็คือ7วัน1ครั้ง เดี๋ยวอีกสักประมาณ 1-2 เดือนเราก็จะมาให้ดูอีกว่าทุเรียนต้นนี้จะแตกยอดเต็มต้น แตกใบเขียวชอุ่มเต็มต้นจะไม่มีใบแบบทะลุแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ เราจะอัปเดตให้ดูนะคะ วิธีการรักษาต้นทุเรียนที่มันแบบใบพังยับแบบนี้แล้ว ว่าเราสามารถรักษาทุเรียนต้นนี้แหละให้แตกยอดขึ้นมาสมบูรณ์ ต้นพันธุ์สมบูรณ์ แตกยอดเต็มต้นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆก็รอสักประมาณ 1-2 เดือนนะคะ อันนี้สวยแน่นอน รับรองได้นะคะ ไม่ตายนะคะ ของเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เป็นแบบนี้ก็คือไม่ตายไม่ต้องกังวลใจดูแลต่อเลยนะคะ ดูแลต่อได้เลยไม่ต้องหมดกำลังใจนะคะ ดูแลทางดินทางใบสม่ำเสมอ รอสัก1 เดือนก็จะกลับมาสวยสมบูรณ์เหมือนต้นอื่นๆเลยนะคะ วันนี้ดาวก็จะรักษาด้วยการบำรุงด้วยการให้ปุ๋ยฮิวมิกเหมือนเดิมนะคะ ให้ปุ๋ยฮิวมิกแล้วก็ฉีดใบฟรีเซอร์ทิ้งไว้นะคะ สัก 1-2 อาทิตย์เราก็ค่อยมาบำรุงอีกรอบหนึ่งนะคะ ทางดินนะคะฮิวมิกแล้วก็ฟรีเซอร์เราจะให้สม่ำเสมอทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยวดาวจะให้คนงานเขามาฉีดพ่นใบให้สม่ำเสมอนะคะ ทางดินด้วย เดี๋ยวสักประมาณ 2 เดือนเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าทุเรียนต้นนี้นะคะ สวยแล้วก็สมบูรณ์มากนะคะ วันนี้ดาวก็จะมาแนะนำกันต่อนะคะ รักษาดูแลต่อทางดินนะคะ หลังจากที่เขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องดูแลต่อนะคะ ก็คือบำรุงดินนะคะ ตอนนี้บำรุงดินด้วยการให้ปุ๋ยฮิวมิกนะคะบำรุงดิน อันนี้เราก็จะใส่ไป เยอะหน่อยนะคะ อันนี้ใส่เยอะหน่อยอยู่ที่ประมาณ 20 ซีซีต่อน้ำ 5 ลิตรนะคะ ให้เยอะนะคะ เพราะว่าต้นทุเรียนของเราเป็นสภาพแบบนี้ ถ้าให้ตามข้างขวดบอกคงจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะคะ ก็จะให้เยอะครึ่งฝาต่อน้ำ 5 ลิตรเลยนะคะ ของดาว ของเพื่อนๆท่านผู้ชม อย่าให้เยอะแบบของดาวนะคะ ให้พอประมาณนะคะ ให้ตามข้างขวด เพราะว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ ของดาวเนี่ยต้นโทรมมากนะคะ ตรงนี้ ต้นแบบทรุดโทรมมาก ดาวจะเพิ่มให้นิดหนึ่งเพื่อให้การเจริญเติบโตของลำต้นเนี่ยได้ไวขึ้นนะคะ เดี๋ยวเมื่อเขาสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ยนะคะ ดาวก็จะลดปริมาณลงมา ก็คือน้ำ10 ลิตรจะให้แค่10 ซีซีนะคะ ตอนนี้ก็ให้เพิ่มก่อนนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะลดให้ชุ่มแบบนี้นะคะ ดินก็เริ่มดีนะคะ ไม่หลีกน้ำแล้วนะคะ ลดลงไป ดินก็สามารถที่จะแบบดูดน้ำได้นะคะ ดูดน้ำเข้าไปเลี้ยงรากได้นะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนั้นที่ดาวมารักษารอบที่แล้วนะคะ รดน้ำให้ไปเนี่ยน้ำเนี่ยจะหลีกดินเลยนะคะ จะไปกันคนละทิศคนละทาง เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ เนี่ยรดแบบนี้นะคะ รดให้ประมาณสัก2 ลิตรนะคะ สัก 2-3 ลิตรนะคะ รดให้ชุ่ม แล้วก็รักษาทางใบด้วยนะคะ ก็คือจะฉีด เป็นฟรีเซอร์นะคะ เนี่ยฉีดพ่นยอดเลยนะคะ ยอดอ่อนของเราก็จะฉีดพ่นแบบนี้นะคะ ฉีดให้ชุ่มนะคะ เพื่อที่จะเคลือบยอดอ่อน ไม่ให้แมลงมากินยอดอ่อน ไม่ให้เชื้อรามากัดกินยอดอ่อนของเราต่ออีกนะคะ ใบที่ยังไม่สมบูรณ์ก็จะฉีดให้ชุ่มก่อนนะคะ ถ้าเขาไม่อยู่ก็จะหลุดไป แล้วก็จะสร้างยอดใหม่ขึ้นมาที่สมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าใบที่ยังอยู่ก็จะทำให้ใบเนี่ยเขียวเข้มขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะคะ ก็จะฉีดแบบนี้ให้ชุ่มเลยนะคะ ที่กิ่งด้วยลำต้นด้วยนะคะ ฉีดไปเลยนะคะ ฉีดไปให้ชุ่ม ไม่ต้องกลัวว่าปุ๋ยโดนต้นแล้วจะต้นพันธุ์จะเหี่ยวไม่เหี่ยวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวบำรุงนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ฉีดให้ชุ่มนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ฉีดทั้งต้นนะคะลำต้นก็ฉีด จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ดาวก็ฉีดไปชุ่มแล้วนะคะ จะอยู่แบบนี้ ตอนนี้ปุ๋ยก็หยดลงมาบนพื้นแล้วนะคะ เนี่ย ก็จะรักษาแบบนี้นะคะ ก็จะสร้างยอดใหม่ขึ้นมาได้สม่ำเสมอ เดี๋ยวรอสัก1เดือนนะคะ รอสัก1เดือนต้นทุเรียนต้นนี้จะแตกยอดตั้งพุ่มเต็มต้นเลยนะคะ รอสัก1เดือน แต่ว่าการที่เขาจะฟื้นฟูปรับสภาพใบขึ้นมา ก็จะเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวรออาทิตย์หน้า ดาวก็จะดูอีกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้เยอะขนาดไหน แล้วอีก1เดือนจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเนี่ยดาวดูแลแบบนี้แค่นี้นะคะ จะได้ผลจริงไหมอย่างไรนะคะ จะเป็นแบบนี้อยู่เนาะ ได้ผลแน่นอนนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือ รดทางดินให้บำรุงดินลดการหนาแน่นของดิน ฉีดทางใบให้นะคะ เพื่อที่จะบำรุงยอด เคลือบยอดไม่ยอดเหี่ยวนะคะ ปกติเนี่ยนะคะ ของหลายๆท่านเนี่ย ถ้าต้นทุเรียนเป็นแบบนี้นะคะ การหนาแน่นของดินหลังฝนตกแล้วทีเนี้ยนะคะ แตกยอดขึ้นมายอดก็จะเหี่ยวใบก็จะเฉาอีกเหมือนเดิมนะคะ ยอดจะเหี่ยวมากในเวลา เช่นเวลากลางวันแบบนี้ยอดก็จะเหี่ยวจะเฉานะคะ แต่ว่าถ้าเราเคลือบยอดแบบนี้ยอดก็จะไม่เหี่ยวไม่เฉาแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าต้นทุเรียนของเราจะไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ไม่เหี่ยวนะคะ ก็จะสร้างยอดได้ใหม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวรอดูนะคะสักประมาณ2อาทิตย์เราจะพามาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนมีข้อสงสัยดูคลิปและไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ ดาวก็จะมาตอบให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมนะคะ บางครั้งดาวอาจจะพูดไวไปหรือว่าพูดแบบ หลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าการทำคลิปพูด เกี่ยวกับการดูแลเราก็ทำได้แค่นี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า จะให้ทำคลิปถูกใจของคนทั้งโลกมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าท่านไหนที่ดูแล้วไม่สบายหูไม่สบายตาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ดาวบอกไปอะเนาะคนทั่วโลกอาจจะให้ถูกใจคนทั่วโลกมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะเอาแค่คนที่ถูกใจเรานะคะ ไม่ถูกใจก็ ว่ากันไปนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอลาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวสักหนึ่งเดือนเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าต้นทุเรียนต้นนี้แตกใบเต็มต้นเลยยอดเนี่ยสมบูรณ์มากนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ